H4 จบแบบนี้นะ H4 จบแบบนี้ ก็แสดงว่า ฝั่ง buy ชนะ ฝั่ง buy ชนะ เพราะว่าจุด take ของเรานะคะ อันนี้เป็นไส้ของ sig เป็นไส้ของ sig ไส้ของ sig อยู่ที่ 4356 ทีนี้ถ้าเขาจะขึ้น ถ้าเขาจะลง เขาจะไม่ทำลายไส้ของ sig ก็คือ 4356 นะคะ4356 เขาจะไม่ทำลาย พอเขาไม่ทำลาย 4356 เนี่ย เขาก็จะลง ตาม sell ที่เป็นหัวห้อย pattern 1นะคะ จริงๆ sell สวยไหม sell หัวห้อย pattern 1ก็สวย แต่ว่าเขาลงมาแค่พักตัว พักตัวในรอบของ TP1 ของคู่นี้นะคะ เพราะคู่นี้มันเป็น buy เนี่ยคู่นี้ มันเป็น buy pattern 3ที่เรางงกันเมื่อวันศุกร์นะคะ ที่เรางงกันที่ป๊อปถามว่าใครได้ buy มากับป๊อปบ้าง ไม่มีใครตอบ เพราะว่าเห็น H4 มันแดงใช่ไหมคะ เห็น H4 มันแดงแท่งมโหฬารก็เลยไม่ buy กันนะH4 คู่นี้เป็น PA sell แต่ sell มันลงไม่ได้ เพราะว่ามัน ไม่หลุดกรอบนะคะเนื้อมันยืน 4315 เนื้อมันยืนกรอบคำว่ายืนกรอบก็คือแบบนี้นะคะ เนี่ยคำว่ายืนกรอบก็คือแบบนี้ แบบนี้นะ มันลงมาแล้วมันปฏิเสธการลงโดยเอาหัวโหม่งแนวรับ แล้ว กลับตัวขึ้นไปเป็น PA buy pattern 3 PA buy pattern 3ป๊อปทำวัด Fibo แล้วก็ส่งให้ในห้องนะ บอกว่าเป็น PA buy pattern 3อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะกล้า buy หรือไม่กล้า buy ขึ้นไปนะ ในกลุ่มเรา ทีนี้แท่งนี้ลงมาทำไส้หลัง sig ลงมาทำไส้หลัง sig เสร็จแล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไปครบรอบ TP1 นะ ครบรอบ TP1 ตรงเนี้ยใครสามารถเข้า test buy เบาๆได้ แล้วก็นับรอบไป นะ เพราะว่ารอบ1,500ใครอยาก buy เบาๆก็ test ได้นะ นับไป1,500จุด